ดูไอ้ตังนะฮะ มันจะมึนอีกไหมวันนี้มันจะมาฉี่รดที่นอนพ่ออีกไหมเนี่ย ห้องนี้เป็นห้องเก็บของนะ เอาไว้เอาอีเห็นมาเล่น มีโซฟงโซฟาด้วยนะ มีกล่องให้มันเล่นนะ ตุ๊กตงตุ๊กตา นะครับ ต่างๆ ตังนี่มึนจริงฮะ ห้องนี้ก็จะเอาเอ่อ โชกุนเป่าตั้งนะฮะ ส่วนห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็เอา กำไลทองนะฮะ กับไข่ตุ๋นนะฮะ เอาไปไว้ เอาไปไว้ให้เขาเล่นห้องนู้น ห้องนี้ตังกับกุล นะครับ ตังมันได้แม่ฮะ เหมือนแม่หมดเลย ดูดูดิ เหมือนมะลิเลย หน้าตาสีสัน ดื้อเหมือนแม่มันด้วย มันดื้อจริงๆไอ้ตังอะ คันเบ็ดหักเนี่ย ดูปลายงอๆเนี่ย ตังกัดทั้งนั้นน่ะ ซื้อมาไม่ได้ถูกๆนะ คันเบ็ด ตังล่อซะเรียบ เหลือคันหนึ่งเนี่ย เอาไปตกไม่ได้แล้วเพราะมันกัด นะครับ มีรอยละ สับไปน่าจะตกเรือผมอะ คันหัก พูดไม่ทันขาดคำกัดคันเบ็ดอีก เราเลี้ยงมันเราต้องรับมันให้ได้ฮะ ไม่ใช่ว่ารับมันไม่ได้ ไม่ใช่พอมันโตมาไม่ไหวก็ปล่อยมันทิ้งมันขว้างอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ นะครับ ใจต้องรักคิดให้มันดีๆก่อนที่จะเลี้ยง ไม่ใช่ว่าเออเห็นเลี้ยงแล้ว น่ารัก บางคนบอกทำไมของหนูไม่เหมือนของพี่เอา คนเรามันเลี้ยงต่างกันเนาะดูแลต่างกัน นะครับ ไม่ใช่เช้ามาโยนเย็นมาโยนอาหารให้ เย็นมาโยนอาหารให้ไม่เล่นกับมันเลย ไม่อะไรกับมันมันจะอุ้มได้ไหมอ่ะมันจะเล่นได้ไหม นะฮะ ตังตอนนี้เป็นหนุ่มน้อยกำลังดื้อ นะครับ ก็รับได้ฮะตามนิสัยมันนั่นแหละ ตังเป็นพี่ใหญ่สุดในบรรดาคอกนั้นนะฮะ มันน่ามึนในตังอ่ะโอเคนะครับ